สวัสดีครับท่านผู้ชม
ยาแหนงหัก
วันนี้อยู่กับบ่าวหมี แล้วก็อัมรากากี พอลล่ากาลกินี แล้วก็บ่าวจอนนี่เอา <laughs> สื่อมันก็มากองกันแดะ สวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าวพักกันมามาอย่างเมื่อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ครับจะมาหาหน่อไม้
มาหาน้ำไม้จ้า
หากะหาบ่ไก่เลยเฮ้ย
นางสวยอร่อยมากมีใบรถคอนโดมีบีตุ๊กตาบายสุดท้ายมาซื้อเขากินพี่น้อง
ขอแกขอ
พวกนางสิกินเป็ดกินไก่ฉันไม่ได้ค่ะ
อ้าว
นี่แหละฉันจะไปหาหน่อไม้ให้พวกเธอกิน
แสดงว่าเมื่อคืนนี่เว้าบ่จริง
ฉันเอาตอนไหน
เฮ้ยมื้ออื่นนะสิขาเป็ดให้มึงกินได้ว่าซั่นอ้าวเสร็จยังกินดีเนาะเห็ดเลือดแปลงบ่หรือเห็ดต้มใส่ใบ
ฉันเล่าตอนใดฉันลืมแล้ว
โอ้ยสิ มึงเว้าเบิดคืนเมื่อคืนกูนั่งฟังอยู่อ้าว
มันผ่านข้ามคืนแล้วฉันก็ลืม
อ้าว
ตอนนี้เขาอยู่ที่สวนหน่อไม้พี่น้อง
หลอกให้ดีใจเบิดคืนหามึงนี่
มาซื้อหน่อไม้เขาเจ้า
ว่าจะได้กินต้มเป็ดตาเป็ด
หลายคนหลายคนบอกว่า
เอามาตัดไหม
ซื้อกับลงโตลงโต
เอาอันนี้ก็เอาได้บ่แบบนี้นะ
เอาได้เบิร์ด
สั่น
เขาให้เบิร์ดนั่นแหละ
บ่ มันมันบ่สั่นโพดบ่
เอานี่ เอามักยาวๆตี
ต้องเอามีดมาตัด อย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> เจพลามันสั่นโพด เพื่อนจะกินแบบยาวๆได้ได้เบิร์ด
มันตูดหน่อไม้เอาได้บ่แบบนี้นะ บ่ โอ้ยบ่ฮักเอามีดปาดเอามีดปาด
เอามีดตัดเอาถ้าหักนะมันมันสิบ่ได้หลาย
เอามีดมาเฮ้ย
เขาเจ้าปลูกหน่อไม้ขายพี่น้องไปอีกสวนหนึ่งละสวนที่เขาไปซื้อประจำนะมันเบิดว่าสั้น มันออกบ่ทัน ก็เลยมาซื้ออีกสวนหนึ่งเป็นสวน อยู่ในหมู่บ้านบ่มีนี่แหละเพิ่นปลูกขายเนาะเมื่อก่อนเพิ่นก็ทำงานอยู่กรุงเทพคือกันอยู่โรงงานเดียวกันก็บ่มี ตอนนี้เพิ่นก็มาพัน มาอยู่อะไรบ้านเฮาเพิ่นก็ปลูกหน่อไม้ขายพี่น้องขายดิบขายดี
เขาเอิ้นหน่อไม้ยังบ่มี
เคิ่นหน่อไม้ภาษาไทยเคิ่นหน่อไม้กิมซุง กิมซุงหรือว่าหน่อไม้ที่ว่ามันมันแตก หรือว่าหน่อไม้ลืมแรงสิบอกเขาว่า มันสิสามารถแตกแหนงแตกหน่อออกตลอด ว่าอันนั้นหน่อไม้เลี้ยงนอกมันสิเป็น ออกหน่อตลอดเด้มันคล้ายคือหน่อไม้สังไพรอ่ะ อันนี้มันสิแตกตะแหนงเด้แต่บ่ค่อยออกหน่อดอก เนาะ คันหดน้ำเนาะก็สิแตกเรื่อยๆ มันสิออกแหนงตลอดนะนะ หลาย แต่เขาเจ้าก็สิมีเทคนิคเด้เขาสิตัดปลายมัน แล้วมันก็สิแตก นี่ แหนงมันอ่ะ เจตัดหน่อ อุ้ยแหนงมันหลายหลายเจครั้งนี้นะ เจพอลาเพื่อมันสั่นเพื่อ
ตูดมัน ฉันก็ถมไว้อย่าเขาเห็น
เอาอยู่นี่เขาเจ้าว่าถือกลัวได้เจมาซื้อตรงนี้นะ ถ้าคนรู้จักกันนะสามโลร้อย เพิ่นเอาน้ำในใส่ปลูกไอ้ไอ้สูบใส่
น้ำหนองดูดน้ำหนอง
หูบ่ก่อนเอาไม้นี่เพิ่นก็ซื้อมาจากกรุงเทพพุ่นตอนที่อยู่โรงงานเดียวกันกับบ่มีเพิ่นซื้อมาแต่พุ่นเลยเหมารถมาโดยตรง
ขยายพันธุ์ขยายขยายขยายออก ก็เป็นธุรกิจหน่อไม้
เด้เจ๊ หน่อมันนี่ นี่นี่อันนี้อันนี้ก็แม่นพี่น้องแหนงมัน มันก็สิแก่แล้วแล้วกักซาก เนาะนี่ หน่อมันเจตาเลิศ ของเจ้เพิ่นก็ปลูกอยู่สี่ห้าก่อนอยู่หน้าน่ะแต่มันมันทั้งกะปลูกแต่ปีแล้ว กว่าจะได้กินกับประมาณปีสองปี อยู่ในเฮือนก็มีอยู่ก่อเดียว เนาะ คือบ่ตัดเจ้ สังเกตเบื้องสุดอันมหาหน่อไม้ของนางพี่น้อง เปิดหลัง
คำว่าหากเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใครก็ไม่สำคัญ
มันสั่งบ่มีแตน <laughs> มาส่องหาแตนที่เจ๊ นี่หนอมันด้านล่างนี่มันกำลังป่งพอมัน อืมกำลังเริ่มออกหนอ
เดี๋ยวฮักมาโหลด
หักมาโหลดให้หลายก็เอาหลาย
บอกให้คอย ว่าตรงไหนคนสิฮัก
เอาใหญ่ๆเด้อ
นอนใหญ่ๆ
แหนงเอาอืมพอดีแกงนะกำลังออกหนอพี่น้อง
แหนงมันซาแกงแหนงมันแสบเด้อ
มิติใหม่ของการหาหน่อไม้ <laughs> บ่ต้องมนป่ามนดง
แมนหาง่าย
มาหาอยู่ในสวนเขาเจ้า นี่เจเจพูดพูด เอาเราบอกให้ตัดหน่อ เอาว่าแหนงมัน
นี่นี่นะนี่ตัดได้บ่
ตัดโลดแต่ว่าแหนงมันเออตัดโลด
นี่
อันนี้แหนงหรือหน่อ <laughs> เขาเอิ้นเขาเอิ้นแหนงหรือหน่อดิ
ก็อยู่ในงานอันแนี้กันนอนอยู่ในดินนั่นบ่
นี่ บ่ <laughs> เราอยากไหวมัน
แต่ว่าแหนงน่ะมันต้องอยู่เทิง
เออ
อยู่ก่อนได้มี
เอากันนี่แล้วนั่นไปเห็นว่าแหนงมันนั่น นั่นเจ้แล้วตัดรถนั่น สวนเพิ่นจะเป็นสวนไผ่ เพิ่นปลูกหลายพอสมควรเนาะ จะฮอดบ่ฮอดร้อยก่อดอกแต่ว่า มันก็เก็บทั้งปี บ่แน่ปีนี้เฮาก็อาจสิมีโครงการปลูกหน่อไม้ รอติดตามตอนต่อไปพี่น้องเพราะว่าที่เฮาหลายอยู่ เขาเจ้าขายประจำ
ใส่พุ่นบอก
นี่นี่
เขาเจ้าคุดเป็นกลุ่มจริงๆ
มันก็กำลังสิออกหนอ เด้เจ๊แหนงมันนะกระตัดแล้วเอามีดปาดจวดอีเทิงนะ แหนงอันเทิงนะ เขาใช้น้ำน้ำสาหรือว่าน้ำบาดาลหึเอาสังเกตเบิ่งนางขึ้นพี่น้องบ่ได้ถอดฮอดเกิบ แล้วก็สุดหาหน่อไม้ของนาง
โอ้โอ้ โอ้ยอมสุดหาน้ำใหม่แล้วแหละเปิดเดี๋ยวเปิดตังเปิด
มีอะไรที่ทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้แต่ลูก
เอา
เพราะเพราะว่าฉันยกมันลูกฉันออกแล้ว
อ๋อเหลือแตะลังไข่ใช่ไหม <laughs> นางเรามีลูกนางยกออกหมดแล้วยังเหลือแตะลังไข่มันเลยปะเทาะ
คุณเจ้ไปหานั่นมื้อนี้เฮาก็สิแกงหน่อไม้พี่น้องพอดีมักบวบนางนะมันเป็นหอยยำย่างอยู่บ่ได้เก็บจักเทื่อยามมันเฒ่า
เดี๋ยวจะพาไปเก็บหมักบวบของนาง
มาเด็กบ่เจ้ไปงานเมื่อคืนนี่
จำบ่ได้
นั่งแกงยังบ่ไร
ถือข้าเจ้าม่อมเหล่าขาวนั่งจำบ่ได้
เจอกับเหล่าขาวเอาแน่อีดอก
เพื่อนนั่นเป็นว่าเห็นขวดน้ำตั้งทะเลนึกว่าขวดน้ำยกกระดกกระสันได้ <laughs> ขวดเหล้าขาว
พอเมามาได้ที่อันเมื่อคืนเพิ่นไปงานอันมีคณะหมอลำมาพี่น้องอพอเมามาได้ที่จักเตยจักโศกนั่งเต้นอย่างเดียว
แมนโมโหถ้ามาคัตเตอร์แล้วเขาโส
เอาเขาเจ้ามันก็มีอยู่แต่บ่หลายเนาะเขาขายตลอดนะ
ก็ทำมาเขายังบุตรครับประมาณกันที่เพื่อมากิน
ข้าสมัคร
ไปอยู่ไทยบ่เคยหัวบ่ได้เป็นพระเอกไปเบิ่งหมอลำนะ
นางบรสนเตยอย่างเดียวนางว่า
เจ้าภาพก็ดูแลดีดีได้เมื่อคืนนี่นะ
เออ
อืม
บ่าวก็
บอกก็เด็กไอดอล
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์นางดูแลดีเด้หิวข้าวอ่ะ
ทำยูทูบเบอร์
มีอยู่เจ้
แล้วว่าเกิดประท่านคน
ขายดิบขายดีนี่แหนงมันเนี่ยกาวรถเนี่ยเนี่ยธุรกิจกำลังมาแรงในตอนนี้อนุมัตินอมันนี่เจ๊เจ้าของแล้วอ่ะห้ามเอานอมันว่าสั่นเอาได้แต่แหนงนางตัดไปแล้วจากนอ ตอนแรกเราบ่ฮู้พอตัดแล้วเราอ่ะห้ามเอานอมันนางเลยไปเสื่องไว้ <laughs> นอไปใหญ่ดอกมีอยู่บ่มีแต่แหนงหน่อย
ขึ้นรถทัวร์กลับบ้านเลยเหรอ
เอาสิขึ้นติเจ้
จ้าเอาไปเพิ่มก็สิขึ้นแต่ว่า
ลำเดียวแกแด่อยู่ ไข่ดอกอันไม่ไผ่นะ <laughs> ไม่ไผ่นะมันเหนียวอยู่ ถ้ามันรับน้ำหนักไม่ได้มันก็กงลง ก็สิได้พ่อแกงอยู่แต่ว่าแนงบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง เมนูตอนเที่ยงพี่น้องสิแกงหน่อไม้
โอ้ยนี่พุ่นพุ่นพุ่น
ว่าอยู่สูงค่ะ สูงก็บ่สูงดอกนางจัดการ ใครอยู่ดอกนางตัวน้อยมันรับน้ำหนักได้
ก็น่าพอแกะแล้ว
ปิดดีไหม
ทำไม
ยาย
เด้เจ๊แนงมันฮักกระโลดนี่ มันมีอยู่
เออแปะหมกบวบน้อย
หมกบวบเฮา
มีบ่
มีแหละ ยังยังอยู่ ไปเบิ่งมื้อเช้ายังหลายหน่วยอยู่
หมกบวบมันจะเกิน พี่น้องไปย่ำหน้าน่ะ ลายเขาให้ซื้อก็ไม่ไปเอาพอเขาบอกกินเขาจะกินน้ำไม้ป่า
ยามหน้าบ่ได้อึดหน่อไม้กินดอกหน่อไม้เฮาก็บ่ซื้อคือกันแล้วก็บ่ไปหาไก่ก่อของเฮามันก็มีเนาะ แต่หน่อไม้อันนี้มันสิออกเฉพาะยามแล้งเลย ก็จำเป็นต้องได้ซื้อ เดี๋ยวเจ๊ก่อนนี่ก็มี แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง แต่บ่ค่อยมีแหนงใหญ่เนาะเขาหักแล้วมันแตกไปเรื่อยๆ
บุญในเดือนหนาปะ แม่น โอเค
นั่นเด้ ก็ใหญ่อยู่
สามหนึ่ง เดี๋ยวเอามาลาขึ้น โอ้โอ้โอ้ ฟ้าแม่มันใหญ่เลย เอามาลา ตัดออก
แต่ดีอย่างหนึ่งก่อนทำไมอันนี้มันสิบ่มีน้ำ เนาะเพราะฉะนั้นนะขึ้นมันก็บ่ก่อแน่นอน
อุ้ยแหนงใหญ่ พอดีแกงด้วยซ้ำนี่
สิได้เมื่อแล้วพี่น้องกาได้หลายเติบเต็มกระตา เนาะ จะว่าฮอดสามโลหมดจาก
เก่งแท้หาทำไมจะเต็มกระตาพุ่นนะ
สองโลสองโล
เนี่ย หลายพี่น้องพอดีแกงแหนงซ้ำนี้เนาะ
พอดีแกงจ้า
แม่แซ่บ
ก็มีแงงแหนงน้อยแหนงใหญ่นะ
หากออกน้ำเนี่ยมันยาวกับมันสินัก
เอาเขาเจ้าบ่คิดประดันดอกเจ้เพอเพอเขาจะปอกให้พร้อม
เอาบอกครับบอกกับสนกันได้บัดนะ
อืม พอดีแกงซ้ำนี่นะเฮาบ่ต้อง
ก็ยังบ่รู้ว่า
ซับมันนะเฮาทุบๆๆไปเบิ่งน้ำกันว่าเราจักบาทปะ
รู้จักบาท ถ้าแพงก็สิทำธุรกิจนี่ต่อไป
บ่ เมื่อนั้นเขามาซื้อสามโลร้อยเด้ รูปจากโลเจ้ สองโลพี่น้องโลละสี่สิบบาท สองโลก็แปดสิบเนาะ ปลาปลาเมื่อ สิเมื่อเฝ้าแกน้ำไม่แกงกินอะ เริ่มหิวข้าวแล้วสิกินเที่ยง ไปก่อนเจ้ บ่แม่นว่าได้กินข้าวเช้าบ่นี่ โหนบ่ธรรมดา
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง